สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดแชร์ใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ แล้วก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย ค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ แล้วก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้กันก่อนนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ มี Facebook มี YouTube มี TikTok มี IG นะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็มาคลิกที่เพิ่มแชร์ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือว่าจะเลือกตามเราก็ได้นะคะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเราค่ะ แล้วก็เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลย คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แถบข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ใส่จำนวนนะคะ วันนี้ก็จะใส่ 100 ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วกดส่งตรงนี้เลย ค่ะเมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้ค่ะ เรามาที่เมนูเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีแค่1ช่องทางเท่านั้นนะคะ ก็คือ GB Pi Pay ค่ะ เราก็สามารถใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ แล้วกดจ่ายตรงนี้เลย ค่ะเราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเรานั่นเองค่ะ ไปดูเมนูต่อไปกันค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรา แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไป ทางด้านขวามือก็จะเป็นสถานะค่ะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ ค่ะเมนูต่อไปค่ะ เป็นบริการค่ะ ตรงนี้ค่ะก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดไว้ในตรงนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถเลื่อนอ่านได้เลยค่ะ ถ้าหาบริการอันไหนไม่เจอ ก็สามารถพิมพ์หาได้ข้างบนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะบอกข้อมูลเนาะบอกราคาต่อ 1,000 ค่ะคำสั่งซื้อขั้นต่ำค่ะคำสั่งซื้อสูงสุดนะคะ แล้วก็จะมีคำอธิบายไว้ให้คลิกดูข้างหลังตรงนี้ด้วยค่ะ สามารถคลิกดูได้นะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปที่หน้า TikTok ของเรากันค่ะ ตอนนี้ยอดแชร์ไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนเนาะ ค่ะตอนนี้ยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเว็บไซต์เขาดำเนินการไวจริงๆค่ะ เราไม่ต้องรอนานเลยนะคะ ขึ้นมาเป็น 161 เลย หากเกินก็ไม่ต้องตกใจค่ะ มันเป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ปั้มไลค์ฟรีค่ะ SMM Panel ค่ะ สามารถเข้ามาใช้เข้ามาศึกษาดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปค่ะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ